สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับม่อนกับน้องเงินนะคะ สำหรับลาวพัฒนานะคะลาวพัฒนา รอบของวันที่ยี่สิบห้านี้นะคะ ยี่สิบห้านี้เนาะ เด่นงวดนี้นะคะเด่นงวดนี้เนาะ เด่นงวดนี้มันให้เป็นอ่า หนึ่งนะคะหนึ่งกับแปดนะคะหนึ่งกับแปด ก็จะมีเป็น หนึ่งแปด หนึ่งสาม หนึ่งสอง แปดแปด หนึ่งศูนย์ ศูนย์แปด สองห้า สองสาม และสามเก้านะคะและสามเก้า รอบนี้ก็จะตรงกับวันที่ยี่สิบห้านะคะยี่สิบห้า โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับแนวทางของลาวพัฒนานะคะถ้าผิดถูกยังไงนะคะม่อนก็ต้องขอโทษเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะถ้าใครเข้ามานะคะม่อนก็ขอ ให้ สมดังใจหวังนะคะโอเคค่ะส สวัสดีค่ะ